อ่ะ
อยู่กับผมสลาตัน Zeezuatour นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อะไรนะบัตเทรลบัตเทรล
คนนี้ไง National Park
เออ
ยังอ่านไม่ได้นะ เขาบอกว่า อุทยานแห่งชาติแห่งชาติอันนี้นะครับ จะให้ประสบการณ์ทางธรรมชาติความสนุกสนานเพลิดเพลิน landscape ภาษาไทย ดีโซคู เฮ้ยมันดูสวยนะ
มากี่รอบแล้วคะ
สามรอบนะครับ ข้อมูลก็ไม่มี
ก็ยังก็ยังเรียกชื่อมันไม่ได้นะครับ
แล้วก็เรียกชื่อไม่ถูกนะครับ
ดีครับ
ผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร อันนี้บอกได้นะอันนี้บอกได้
เออ
มันคือร้านอาหาร แค่นั้น
บาสโต
บัส
รู
ร้าน
Tady si musíme něco dát, hele, ještě je to tu
เฮ้ย
ระวัง
ขอโทษขอโทษครับ
เรามีพี่มาร่วมทริปด้วยนะคะ
เราจำได้ไหมครับว่าข้อมูลนั้นคืออะไร
ไม่รู้
อ้าวคุณเห็นยังเห็นหน้าผายัง
เฮ้ย
เห็นยัง
ว้าว
เราจะไปอยู่ตรงนู้น
แล้วแล้วเราไม่ แล้วทำไม
เราเราจะเดินไปตรงนู้นเห็นว่า
มีขนาด
เราต้องไปหาทางเข้าก่อนอะ
เออเราเดินไปตรงนู้น
ชุนกุง
เมืองจีนอยู่ใกล้ๆอะ มันใกล้ๆของคอย
มีคนหิวนะคะ มาถึงขอกินก่อน
กินเสร็จแล้วเราก็เดิน
Sehr gerne ein Schönchen raussuchen. So, bitte schön. Ein schönes.
เสียห้าสิบเซนเมื่อกี้ แต่เราก็ถ้าเกิดไม่เสียแล้วเราไม่ไหว ตอนนี้ผมมาไม่เราไม่ได้นั่งนอกเนาะ
ใช
ข้างน่อกมันปิดว่ะแต่ตอนนี้
มันหนาวดิฮัลโหล
โอเค
เดี๋ยวหามุมก่อน
เอามุมนี้ มุมนี้ไหมมุมไหนดิ
Grandma's I brick
บิทบรัดเลยบัตเทรลบัตเทรล่
นี
โอ้ย
นี่นะคะอื
เย้
ม
เราไม่มีสตาร์ทตรง starter นะครับเราแบบว่าภาษาเยอรมันแบบว่าโอเปอเรตเออเหมือนแบบว่ากินให้อร่อยนะคะ
อาหารมาแล้วนะคะ น่าอิสมาก
เป็นประเทศของการ
นี่ไง
นี่ซูม
โอ้โหเขาอยู่ข้างบนเลยเห็นไหม
อุ้ย ไม่ใช่เล่นนะ ไม่ใช่เล่นนะเนี่ยหมายถึงว่าอากาศมันหนาว
กล้องงานเลยนะคะ
อ่าอย่างนี้เข้าไปครับ
แม่
มันทำไมมันไม่หมุนไปตามมือเราแล้วครับ
ลงมาแล้วนะคะ
ตอนตอนนี้เราลงมาจากยอดเขาแล้วนะครับแต่เราจะไปอีกเขาหนึ่งนะ
ข้าไป
เขาคิดจะกูด
ไม่ครับ
เขาตื่นเต้นอะไรกันอีกอะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะ ข้ามสะพาน สะพานหินเนี่ยสะพานหิน
โอ้ยแบบอะไรเนี่ย แย่แต่ที่เดียวกันคนเยอะดีเนอะ อ่าไม่ค่อยทำงานกันเลยนะคนประเทศเนี้ย ลิ้นปากกันยังไงเนาะ
อ่า
วิวแถว
ที่หนึ่ง
โอ้โหช่างภาพเราเยอะมากอะวันนี้
มีสามคนหกคน
วันนี้เรามีของเล่นใหม่ครับจาก โอ้โห ผู้สนับสนุนการซูมของเรานะครับ ดู ไปไหนกันนะ ไปไหน
รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
พูดอะไรนะ
ไปไหน เขากำลังล่องเรือกันนั่น สายปาน
โบราณเนื้อใส่ปลา
สายปาน
เกิดไม่ทันเนี่ย
สายปานอยู่ไหน
ไม่ถึงกุ้ยหลินนะครับ
ยังไม่ถึงกุ้ยหลิน
เฮ้ย
เราเลยบอกเขากำลังข้ามจากฝั่งนู้น
ช่างภาพแล้วนะคะเยอะมากวันนี้
ไม่
เห็นในหน้าตัวเอง เผาเผา
แข็งแรงสุดนะคะคนหน้า
ไม่เราเราบอกเขาไงบอกเขาว่าเดี๋ยวมันเดินทางไกลนะอะไรเขาเริ่มเตรียมมาพร้อมไหมแต่แต่เรา
ก็พี่โน่เขาเตรียมตัว
ขึ้นเขาต้องเตรียมน้ำสิ
แต่เราไม่ได้เตรียม
กลับนะคะแล้วนะคะ สองคนนี้เขาจะไปชมวิวทางด้านนู้นนะคะ สวยมาก
ถ่ายเซลฟี่กันแฟนคลับ
อาจารย์เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกที่นะคะ
ใช่ครับผมจะไปต่อที่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไปไหนยังไม่รู้ครับรู้ว่าเป็นปราสาท
เป็นปราสาทนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปอีกที่นะคะ
เฮ้ย อากาศแล้วบรรยากาศนี้คิดถึงรถเมืองไทยเลยอะ
เรามาที่ วันนี้เรามาสถานที่ที่สองแล้วนะคะ
เอ้าพี่ไปเข้าน้ำอ่ะ
มันเดี๋ยวที่จะหาเหรียญ
โอ้สวยมาก
ถ่ายแนวตั้งไหม ครับ โอ้โหแดดดีมากเลยนะครับ อ่ะแล้วหยุดให้
เออ เราไม่ต้องเสียตังค์ดิถ้าเราไม่เข้า
เหี้ยตกใจ
ไม่
ทำไมเห็นตัวเอง
อืม ใครมอง
คนข้างหน้าเขาซื้อตั๋วปะ
ระวังนะครับอ๋อนี่หนึ่งสองสาม
แซง
นะ
แซง
เซ็กซัน
อันนี้คือเพราะว่าโอกาสนี้คือไม่ใช่แขก
เรียเตอร์ฮอล
แดเตียงถังฟอง
นี่ไง เบอร์โน
ตัวแปลกมันก็เป็นพื้นหินแต่ก็ติดพื้น
เนี่ย
โอ
The room open
้ อุ๊ยสวยมากเลยอ่ะ ถึงจะเป็นวังเล็กๆแต่สวยมาก
War mir nur entlasten. Und Dicky war mir immer ein treuer Freund.
อ่าทีละคน ไปกันต่อค่ะ ดูนะคะนายสลาตันบอกว่าจะลงไปที่สวนได้นะคะ จะลงไปได้หรือเปล่า
ได้เข้าไปข้างบนปะ ที่เกิดด้วยสถาน สามร้อยที่ที่
ไปไหนกันยังไม่รู้นะคะ
ถ้าเราทุกคนคิดอย่างนี้คุณก็ไม่นอนหรอก ไม่ได้คุณขนาดนี้ เขาเรียกว่าแผนลาดตระเวนเอาไว้จะวางอะไรแซ็ก
ทำไมสุขสั้น
สล็อต สล็อตอะไรนะเว็บ
แจ็คสัน
เฮ้ยไม่ใช่มันชื่อพระราชวังหรือมันอยู่
<laughs> พระราชวังดับเบิลยู
ถึงว่า นี่ชล็อต วี อ่านไม่ถูกก็ครับผม
เวสเทิร์นซ้าย
นี่
เดี๋ยวนั่นแหละ
เวิร์ดขึ้นซ้ายแล้วผมอ่านออกวีเฉย
รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย
สวยนะ แค้นฝั่งหุ่น
ถูกไหม
ปันจีปันเจ๋อมากหน้าวิดีโอค่ะ
นี่นี่เขาทำเนี่ยขึ้นข้างล่างมาอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นมา
เหมือนเราปิดรีสอร์ทเลยมีกระป๋องเบียร์แล้วก็มีที่ของคนที่ไปซื้อ แล้วก็มีชมรมกันนะครับไม่ว่างเลย อาจจะชอบกินแบบ ครบ
อือหือ
ตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปแล้วแล้วนะครับ ของทริปวันนี้นะครับ
อ้าว ไม่ขับไม่ขับรถกลับบ้านเลย
ผมขอจบคลิป one day trip เพียงเท่านี้นะครับพบกับผมสลาตัน Zeezuatour เราจะไปที่ไหนกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย